L เอา O ให้แม่หน่อย O อยู่ไหน O O อยู่ไหนนะ แต่คุณรู้หรือเปล่า O อยู่ไหนนะ
I
อ้ายถูกต้อง O K อยู่ไหนลูก
U
K K อยู่ไหนนะ K อยู่ไหนนะชี้ให้แม่ดูหน่อยสิ K จะจาม
I
K อยู่ไหนลูก K
I
ถูกต้อง
I
K แต่คุณ B อยู่ไหนลูก B
B
ใช่ B bird อะอยู่ไหน
I
ถูกต้อง
I
B ถูกแล้ว bird นก แต่คุณ I อยู่ไหนลูก I I ไอศครีมอะ
I
ถูกต้อง
I
I แต่คุณครับ
I
Y อยู่ไหนครับ ลูก Y โยโย่อยู่ไหนครับ
U
อู้เก่งมาก R อยู่ไหนลูก R rabbit กระต่ายอยู่ไหนลูก R
I
อู้เก่งมาก เออแต่คุณครับ F อยู่ไหนลูก F F fish อ่ะ
I
อุ้ยเก่งมาก
I
นั่นแหละ F ถูกแล้ว แต่คุณครับ P P pig อยู่ไหน P pig อยู่ไหน pig P pig P pig หมูอ่ะ P pig อยู่ไหนนะ P pig อยู่ไหนนะ
I
เอาภาษาอังกฤษก่อนสิลูก P pig อยู่ไหน L อยู่ไหน L L L
I
ถูกต้อง
I
L ถูกแล้วลูก แต่คุณครับ E อยู่ไหนลูก E egg E egg
E E E
egg egg
E E
ถูกต้อง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหม หันมานี่หน่อย เออเก่งมากแต่คุณตอนคุณครับ ตอเต่าอยู่ตรงไหนครับลูก ตอเต่าหลังตุ่ม
I
ถูกต้อง
I
ตอเต่าถูกแล้วลูก แต่แต่คุณครับ วอแหวนอยู่ไหนลูก วอแหวน
I
ถูกต้องครับถูกแล้วลูกวอแหวนนั่นแหละ
I
ขอขวดอยู่ไหนลูกขอขวด
I
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
I
ขอขวด
I
อันนั้นคอควาย แต่คุณครับยอยักษ์อยู่ไหนลูก ยอยักษ์
I
ถูกต้องครับ
I
ยอยักษ์ แต่คุณครับ ชอเชออยู่ไหนลูก ชอเชอ ชอเชออยู่
I
อู้ถูกต้องครับ
I
ชอเชอถูกแล้วลูก ซอโซ่อยู่ตรงไหนลูก ซอโซ่ ซอโซ่ ซอโซ่
I
ถูกต้องครับ
I
ซอโซ่ถูกแล้วลูก แต่คุณครับ ฟอฟันอยู่ไหนครับ ฟอฟัน
I
ถูกต้องครับ แต่คุณครับ งองูอยู่ตรงไหนครับ งองู งองู งองูอยู่ไหนนะ ชี้ให้แม่ดูหน่อย แต่คุณ
อะไร
งองูครับ อยู่ไหนไหนงองูอยู่ไหน
อะไร
เจอยัง เจององูหรือยัง เจอหรือยังครับ
อะไร
อันนั้นไม่ใช่ลูก อันนั้นทอผู้เฒ่า นี่นะแต่คุณครับ นี่นะงองู งองู
อะไร
นั่นแหละงองู
อะไร
หันจอจาน